โอ้ สบายดีเด้อสาวเต็มเด้อ
โดยสบายดี
งามได้มื้อนี้เนาะ กราบสบายดี กราบสวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อฮีตคองประเพณีอันดีงามอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็ได้ คนลาวชาวพุทธเฮาพี่น้องเอ้ย คือบุญห่อข้าวเนาะ บุญห่อข้าวประดับดินบ่ เฮ้ย บุญห่อข้าวเดือน 9 ดับนะพี่น้องเนาะ ฮีตคองบ้านเฮาคนลาวเฮาก็สิหลั่งไหลกันลงไปทำบุญพี่น้องเอ้ย ทั้งตักบาตรแน่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย ก็ทางเฮานี่ก็สิได้ลงไปทำบุญคือกันมื้อนี้เนาะ ก็มีต้นพี่น้องเนาะ มีต้นมีเครื่อง เป็นข้าวต้มข้าวนมนั่นแหละ ที่ว่าลงไปใส่บาตรเนาะ ทางวัดทางวา นี่ก็เบิ่ง สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เนาะ ต้นก็มีแต่เงินบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวนะนี่ก็ได้ <laughs> เอาเงินใบ 20 บาทเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ บางท่านเพิ่นก็สิถาม เป็นหยังคือเอาเงินบาท ด้วยความมักความอันนั้นหั้นนะพี่น้อง อิงตามเนาะ อิงตามใจศรัทธา บางคนก็เงินกีบก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย เฮามีเฮาก็เอาเงินบาทใส่เนาะ มันใหม่มันหยังพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเงินไทยนี่เนาะ ก็บ่เป็นหยัง บ้านเฮาก็ใช้กันได้เบิด สิมีเครื่องใส่บาตรเนาะ มีขนมต้ม มีดอกไม้ธูปเทียนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย เพื่อบ่ซักซ้าเสียเวลาก็เฮาก็ พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ภาพบรรยากาศก็สิสะลึมสะลัวเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีแสงแดดเลยมื้อนี้ เพราะว่าครึ้มๆ คือฝนสิตกเนาะ ก็เพราะว่าทั้งวัดวาทั้งศาลาโรงธรรมพี้ก็ โอ้ คนเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย คนก็ค่อนข้างว่าหลายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ว่าเห็นเบิดทุกหน้าทุกตา มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย เฮือนสองคน เฮือนสามคน พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย คนลาวชาวพุทธ มักทำบุญกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเป็นวันแบบนี้นะก็บ่ว่าแต่ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมีสองสามคนนี่ว่าเกือบลงเบิดคู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็หลายหลายคนก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเด้อ บางท่านก็สิคุ้นๆ เนาะ ทางวัดบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็คนเต็มแล้วเนาะ อยู่ทางเทิงศาลาก็ได้ เพราะว่าเพิ่นก็มาลงมานั่งข้างล่างแน่พี่น้องเอ้ย ถือสาดมาปูนั่ง โอ้ ทางนี้ก็หลายหลาย ฮอบเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมภาพบรรยากาศอยู่ทางข้างล่างพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเต็มอยู่ทางเทิง สบายดีเด้อสาวมาลี โอ้ สาวมาลีมาทำบุญ น้องตี้สบายดีเด้อ หลายแฮงดีคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กำลังหลั่งไหลกันมา พาลูกพาหลานมาทำบุญ พาลูกพาหลานมาทำบุญกัน
มาตำกันเด้อ
โอ้ ลูกหลานเฮากับผู้เนาะ
ซูเปอร์เนาะ ทุกคน
โดยสบายดี โอ้ สาวเหียบ โดยสบายดี
โดยสบายดี
สาวเหียบ เป็นอะไรช่องยูทูบ
กะ
ฮะ
เอาบ่ได้สร้าง
เอ้า เปิดใจซื่อบ่ เปิดใจเปิดเฟซซื่อเนาะ มีผู้เคยเห็นแล้วก็มี ศาลาก็หลังใหญ่ แต่ว่าบ่แพ้คนพี่น้อง คนหลายเกินเนาะ ผู้ใดก็อยากทำบุญพี่น้องเอ้ย ก็บ่ว่ากันเนาะ โดนๆ มีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อก็ว่าได้เนาะ ปีละเทื่อก็ว่าได้ เพราะว่าปีทางนี้ก็พี่น้องเอ้ย เนาะ ก็สิไคแน่ทางนี้ส้นฝนเลยเนาะ <laughs> ทางนี้ส้นฝนถ่าเลยทางนี้ เพราะว่ามันก็ฝนก็อยากยิบแน่เนาะ ก็อยากยิบอยู่เนาะทางนั้น บ่าวต้าบ้านเฮาแน่ทางนั้น โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็จั่งใดก็รอติดตามรับชมกันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังอีกขั้นตอนที่ว่าจะป้อนบาตรหรือว่าใส่บาตรตักบาตรแหละพี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้เก็บภาพให้พ่อแม่พี่น้องรับเบิ่งรับชมกันอีกเทื่อหนึ่ง มันก็มืดๆ แน่พี่น้องมื้อนี้เนาะ เพราะว่าภาพก็อาจสิบ่จะแจ้งปานใด จั่งใดก็เฮาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อเนาะ ต่อไปก็ทางบ่าวนะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปรับเบิ่งรับชมอยู่ทางบนศาลาเนาะ ว่าน้อยหลายปานใดคนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สิขึ้นไปทางบนศาลา เก็บภาพบรรยากาศอยู่ทางเทิงพี่น้องเอ้ย ก็ภาพก็อาจสิอยากมืดๆ เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอโทษอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ ลูกๆหลานๆกับพี่น้องเอ้ย ใหญ่เป็นสาวเลยได้หลานข่อยนี่ <laughs> พากันมาทำบุญพี่น้องเนาะ สิเป็นหลานของบ่าวนะเด้อพี่น้องเนาะ หลานสาว อันนี้ก็คนอยู่ทางบนศาลาพี่น้องเอ้ย หลาย
บินเอา
ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อคนบ้านเฮานี่เนาะ มีแต่ผู้อยากทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้จบผู้งามเกลี้ยงผู้ลูกปล่อยลอย เนาะ ทางสาวเต็มเพิ่นได้นี่ พากันฮุบลงมาตะล่างบัดนี้ บ่ คือว่าเพิ่นสิให้หลวงพ่อนี่มาเดินเลาะบิณฑบาตเอาบัดนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันย้ายลงมาข้างล่าง เพราะว่าข้างบนนี่มันอึดอัด มันแออัดหลาย โอ้ สบายดีเด้อสาวเต็มเด้อ งามได้มื้อนี้เนาะ
ขอบใจที่ย่อง
<laughs> เดี๋ยวสิเอาค่าย่องให้อยู่บ่นี่
โอ้ย มีอยู่แล้วค่าย่อง
ว่า FC อยากเห็นน้องเต็ม ว่าเห็นแป๊บเดียวเมื่อวานนี่ก็ว่าซั่น อ้าว ว่าไปร่วมงานศพมื้อนั้นหั้นนะ ฝนสิบ่ฮำเฮาบ่สาวเต็มมื้อนี้
ใช้หม่องเพิ่นตั้งบาตรนี่ตั้ง
ย่านแต่ฝนฮำเลยเนาะ เพราะว่าฝนก็ยิบๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย คนก็ยังหลั่งไหลกัน ถือว่ายังบ่ทันเบิดเด้อนี่ ยังมาหลายคนอยู่ โอ้ นั่งเป็นแถวเป็นระเบียบคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ้านเฮานี่ก็ยังเป็นพื้นหญ้าอยู่ ยังบ่ทันได้เป็นพื้นปูนเนาะ เพราะว่าจั่งใดก็บ้านนอกพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ต้องอดทนไปนี่แหละเนาะ จั่งใดก็ทนได้ว่าซั่นเนาะ ทำบุญ
ชวนว่าซั่นเนาะ